มองลิบลิ่วแผ่วทิว นา ใกล้ค่ำยามสน
นั่นแหละครับส่วนใหญ่ก็เป็นใบไม้เนาะหมักหมมครับโอ้ช่างบ้านบ้านใจนี่
ธยา หมู นกกา ก็เริ่มกลับรัง
กล้ามุดเปล่าเด้อ
คุณพ่อเดินหน้า
ดำน้ำ โอ้น้ำดำมันไม่ใช่ดำน้ำครับเนี่ย
โลมา ก็หนีไป
นี่เนาะ
จากจอง
สะอาดสะอาดแล้วครับ โอ้ท้องร่องครับสะอาดสะอาดครับทุกคน นี่เลยเนาะ เก็บแหนออกแล้วโอ้โหแหนเขียวอือเลยครับนี่เลยท้องร่องเนาะ แม่สะอาดครับสองฝั่งครับ นี่ก็เป็นสะพานเนาะ โอ้สวยๆ เก็บขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับทั้งใบไม้ทั้งเศษไม้นะโอ้สวยงามครับโน่แล้วครับ วิวทิวทัศน์ก็สบายตาขึ้นเนาะ นี่เป็นสะพาน โน่นแหละครับท้ายสวนไปทางนู้นเนาะ นู้นเลย ครับนี่ครับแหล่งจัดเก็บน้ำเนาะเอาออกมาจากเอาเข้ามาจากข้างนอกเนาะมันเป็นคลองสาธารณะครับปล่อยน้ำมาจากคลองชลประทานครับ แล้วก็นี่เลยครับ ขุดคลองไส้ไก่เนาะ เข้ามาในบ้านเลยครับอย่างนี้ครับแล้วก็ต่อท่อไว้ตรงนั้นเนาะ นี่ครับ แล้วก็เข้ามานี่เป็นทาง น้ำครับสาธารณะไปนู่นเลยหลังสวนครับ นี่ก็ทีมงานครับโอ้โหตึงสุดหล่อครับมาเข้าไปลุยแล้วครับนี่ก็ผักก้านจองเนาะผักว่งผักแว่นครับงามครับเนี่ย ในคลองเนี้ยเนาะผักแว่นนี่อร่อยครับมันมากเลยใบใหญ่ นี่เนาะ ไม่เก็บเหรอลุงวันนี้ผักแว่น
เก็บวันหลังรอบหลัง
<laughs> ก้านจองเนี่ยโอ้โหนั่นไง ฮะ ทูบอีกป่าหนึ่ง แหนก็เยอะอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยช้อนขึ้นสักหน่อยมันเยอะเกิน มันเลยดูไม่ค่อยสะอาด แล้วครับทีมงานครับ ไล่เก็บครับ ไล่ตอนพวกกิ่งไม้เศษไม้ใบหญ้าเนาะขึ้นจากคลองครับ ตอนนี้ก็ เข้าหน้าฝนเนาะ ก็ขุดลอกคูคลองไว้ครับ เพื่อเตรียมรับน้ำ นี่ครับในสวนครับคลองไส้ไก่ครับ นู่นเลยไปถึงหลังสวน ถึงอย่าลืมเอาไม้เคาะเด้อตรงนู้นนะป่านู้นน่ะ ยาวบืดเลย นี่คลองครับโอ้โหผักขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ ผักแว่นเนาะผักก้านจองเนาะโอ้โหหญ้าอะไรรกครับเดี๋ยวเรามาทำความ สะอาดคูคลองกันเนาะ เนื่องจากหน้าฝนแล้วครับ เดี๋ยวเก็บกิ่งไม้ขึ้นจากคลองให้หมดแล้ว เพราะ อยู่นานมันก็เน่าครับ น้ำเสียเนาะ นี่ครับ กิ่งไม้ใบไม้ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเก็บหญ้าแล้วคลองก็จะตื้นครับ เดี๋ยวเราก็เก็บเลยเนาะ เก็บขึ้นให้หมดครับ นี่ครับ กิ่งไม้พวกนี้เดี๋ยวเราก็เอาดึงเข้ามาข้างในเนาะ ดึงมากองไว้รวมไว้ นู่นแล้วครับ โอ้โห มากมายเหลือเกินครับ <laughs> กิ่งไม้ใบหญ้าครับ นี่ครับเก็บขึ้นไปแล้วเนาะ กองอยู่ข้างบนแล้วครับส่วนใหญ่จะมีแต่กิ่งไผ่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคลองจะตื้นเนาะเราก็จะเก็บขึ้นมาข้างบนแล้วครับ นี่กองไว้ขอบๆนะก่อน เก็บจอกแหนทุกคน จอกแหนมากมายครับ นี่เก็บอย่างนี้เนาะ โอ้อย่างหนาแน่น นี่ ไม่เห็นน้ำเลยมีแต่เขียว โอ้สุดยอดทุกคน สาหร่ายเนาะ แล้วก็แหน แล้วก็จอกเหมือนกันไหม จอกแหนสาหร่าย นี่เหรอเขียวๆมองไม่เห็นน้ำมันต้องเอาขึ้นครับ ทำให้น้ำมันเน่านะมันคายออกซิเจนไม่ได้เนาะในน้ำครับ ปูปลาก็จะ แย่เอาเนาะ นี่ครับโอ้โหไม่เห็นน้ำเลยเขียวอือไปหมด นี่แหนเนาะ แล้วก็มีสาหร่ายอยู่ข้างล่างด้วย เป็นยาวๆ นู่นแหละครับ มาเก็บ ขยะครับ ลอก คูน้ำคูคลองเนาะท้องร่องสวนครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบ้านบ้านบานใจได้เด้อครับ นี่ครับ สวนท้องร่องเนาะ กินข้าวเที่ยงเด้อทุกคน ข้าว วันนี้ก็ข้าว เหมือนเดิม กินข้าวสงสัยจะกินแต่ข้าว ไม่แล้ว มีกับด้วยกับนี่ไง ผัดหน่อไม้ แซ่บๆ พักเที่ยงครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนไปทำงานต่อนะ นี่มาลุ้นดูว่ามันเป็นอะไร โอ้ต้มจืด ต้มผักกาด แซ่บๆ นี่ข้าวเหนียวปิ้ง2 อัน ถ้าไม่อิ่มเนาะตบตูดด้วยของหวาน นิดหน่อย พูดแล้วก็กินเลย มาบัส กินข้าวก่อน
อันนี้อดแน่อันนี้เป็นของปลา
แซ่บๆมากินข้าวเด้อ แซ่บๆ ผัดกะเพราหมู หมูหรือไก่ หมู ใส่หน่อไม้ ต้มจืดมะระชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้อะไรเก็บจอกแหนทุกคนนี่เลยคลองสะอาดสะอาดแล้วครับ โอ้นี่แหน ขึ้นมาเป็นแบบ อย่างเยอะครับ สะอาดสะอาดแล้วเนาะจากเขียวๆครับโอ้เก็บยากอยู่เหมือนกันเนาะ มา สะอาดสะอาดเลยครับคลองเนาะท้องร่องครับ ท้องร่องในสวน สวยๆครับ โน่นสุดแล้วครับ สวยงามมาก